วันนี้ตื่นแต่เช้ามาทำเมนูกินกันครับเมื่อวานได้มะเขือมาวันนี้ก็เลยจะมาตำน้ำพริกมะเขือ
เมื่อ
ว่าแต่มีใครชอบทานเมนูนี้กันบ้างครับ เริ่มต้นด้วยวันนี้คนที่จะทำหน้าที่เป็นคนหุงข้าวก็คือแม่ เพราะว่าหน้าที่นี้แม่ถนัดสุดแล้วครับ และนี่คือวัตถุดิบที่เราจะมาทำเมนูวันนี้ เพื่อความสะดวกรวดเร็ววันนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ จะเอามาทำมะเขือให้สุกก่อน โดยวันนี้จะใช้ทั้งหมดสี่ลูกใหญ่ๆปกติถ้าทุกคนได้มะเขือมาส่วนใหญ่จะเอาไปทำเมนูอะไรกันครับ
ปกติ
ส่วนผมปกติถ้าไม่เอามาตำน้ำพริกก็จะเอามาผัด หลังจากเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จแล้วนะครับผมจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็จะสุกแบบนี้ ถ้าไม่เอาไปตำเอาไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกหนุ่มพริกชี้ฟ้าแล้วก็มะเขือเทศ อันนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ พอสุกหมดแล้วไม่รอช้าเรามาเริ่มตำกันเลย อย่างแรกเราก็จะตำพริกชี้ฟ้า ตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะละเอียดตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็มาใส่พริกหนุ่ม อันนี้ก็คือผมแกะเปลือกเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันนะครับทุกคนมะเขือเทศเราก็ต้องแกะเปลือกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือใส่ลงไปหมดแล้วแล้วก็มาตำให้ละเอียดแบบนี้เลย แค่นี้รู้สึกว่ายังเผ็ดไม่พอนะครับ ก็เลยใส่พริกป่นลงไปด้วย เป็นพริกป่นคั่วนะครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติด้วยเกลือกับผงนัว และสุดท้ายนะครับเราก็จะจบด้วยมะเขือ อันนี้ก็คือผมจะขูดเอาแค่เนื้อมะเขือนะครับทุกคน จะบอกว่าส่วนใหญ่นะครับที่นี่ก็คือหนึ่งเมนูที่ขาดไม่ได้ปกติก็จะเป็นน้ำพริก ซึ่งไม่ว่าจะไปทานข้าวบ้านไหนส่วนใหญ่น้ำพริกก็คือจะมีแทบทุกบ้านเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือจะมีแทบทุกมื้อเลยก็ว่าได้ แต่ถ้ามาบ้านผมอยากทานน้ำพริกอะไรขอแค่บอกมาเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะล้อเล่นครับ เพราะว่าบางเมนูผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือเมนูตำมะเขือของเราก็ได้มาแล้วหน้าตาประมาณนี้น่าทานไหมครับ เมนูเดียวไม่พอนะครับทุกคนนอกจากน้ำพริกแล้ววันนี้เราก็มีหมูทอดด้วย ปีกไก่ทอดก็มีเหมือนกันครับ ส่วนแม่บอกว่าผักที่นึ่งไว้ตอนนี้ก็สุกแล้วเหมือนกัน พอมาจัดแล้วเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆบ้านๆที่ผมชอบมากๆ และตอนนี้ผมกับแม่หลานชายจะขอตัวไปทานกันก่อนแล้วนะครับ มาครับทุกคนมีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมครับ